สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างขวัตวรคัติยราชนารีทรงงานทางด้านสัตวแพทย์เพื่อการดูแลรักษาโรคให้แก่สัตว์เลี้ยงของประชาชนที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยายลัยกเกษตรศาสตร์บางเขนวันนี้เวลา7จ็นาฬิกาสามนาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างขวัตวรคัติยราชนารีเสด็จออกนศะูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องอาคารเฉลิมพระเกียรต 80, ิ80พรรษาบรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยลาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์รักษาโรคให้แก่สัตว์เลี้ยงของประชาชนในการนี้ทรงมีพระวินิจฉัยอาการสัตว์ป่วยร่วมกับทีมสัตวแพทย์ด้วยความู่งใยและเอาพระไทยใส่จากนั้นทรงวางแผนเกี่ยวกับการใช้ยาสลบทรงพิจารณาตามความเหมาะสมของสัตว์ป่วยและทรงตรวจความพร้อมและประสิทธิภาพของอุปกรณ์และเครื่องมือก่อนเริ่มการผ่าตัด ซึ่งวันนี้มีสุนัขชื่อบุ้งพันผสมเพศเมียอายุ7ปีน้ำหนัก32กิโลกรัมเข้ารับการผ่าตัดเนื้อง,งอกที่หน้าอกด้านขวาทรงให้ยานำสรบและยาสรบแก่สุนัขผ่านทางหลอดเลือดแล้วส่งสอดท่อช่วยหายใจเพื่อควบคุมและติดตามระดับการสรบของสัตว์ป่วยทําให้การผ่าตัดสําเร็จอย่างราบรื่นและปลอดภัยเนื้อง,งอกไขมันเป็นเนื้อง,งอกชนิดที่ไม่ร้ายแรงโตช้าและไม่ลุกลามเกิดจากกลุ่มเซลล์ไขมัน พบได้บ่อยในสุนัขโตจนถึงวัยชราเพศเมียมากกว่าเพศผู้พบได้ในสุนัขทุกพันธุ์โดยจะพบเป็นก้อนในชั้นใต้ผิวหนังลักษณะกลมหรือรีนิ่มส่วนใหญ่จะเป็นก้อนเดี่ยวบริเวณที่พบบ่อยคือใต้ท้องและใต้อกรักษาได้ด้วยการผ่าตัดเอาก้อนเนื้อชนิดนี้ออกและพบได้บ่อยในสุนัขที่มีภาวะท้วมหรืออ้วน สัตวแพทย์แนะนำให้ควบคุมน้ำหนักของสุนัขทั้งอาหารควบคู่ก,กับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออันจะเป็นประโยชน์กับสุขภาพโดยรวมของสุนัขอีกด้วยตลอดระยะเวลาการผ่าตัดสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระสีสว่างขวัตบวร,รขัตติยราชนารีทรงห่วงใยความปลอดภัยของสุนัขเป็นสำคัญทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบให้สุนัขไม่รู้สึกตัวพร้อมกับทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพอย่างใกล้ชิดตามขั้นตอนและมาตรฐานทางสัตวแพทย์ นอกจากนี้ด้วยทรงมีพระประสงค์ให้โรคพิษสุนักบ้าหมดไปจากประเทศไทยอย่างยั่งยืนตามแนวทางขององค์การอนามัยโลกจึงมีพระดำริให้จัดตั้งโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปัิธานตั้งแต่ปี2560จนถึงปัจจุบันพบว่าผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนักบ้ามีจํานวนลดลงมากสอดคล้องกับจานวนสัตว์ป่วยด้วยโรคพิษสุนักบ้าที่ลดลงเช่นกันอันเป็นผลจากการทรงงานอย่างต่อเนื่อง เป่าจนการบูรณาการทำงานร่วมกันของหน่วยงานต่างๆภายใต้แนวพระนโยบายทั้งนี้เนื่องในวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลก28กันยายน2566และรณรงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทยภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธนันขอเชิญชวนประชาชนนำสัตว์เลี้ยงเข้ารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า นาโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยายลายัยเกษตรศาสตร์ทุกแห่งทุกวันในเวลาทําการตลอดเดือนกันยายน2566โดยไม่เสียค่าใช้ใจ่ายองค์มนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบป,ปริญญาบัตรแก่ผู้สําเร็จการศึกษาจากมหาวิทยายลัยราชภัทเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจําปีการศึกษา2563ถึง2564วันนี้เวลา10นาฬิกา26นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรโดกระหม่อมให้ในายพลกรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปหอประชุมมหาวิชราราลงกรณ์มหาวิทยาลยัยราชพัฏสกลนครอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครในการมอบปร,ริญญาบัตรแก่ผู้สําเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจําปีการศึกษา2563ถึง2564เป็นวันแรก มีผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฒสกลนครในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรรวม1,680คนมหาวิทยาลัยราชภัฒสกลนครได้น้อมนำพระบรมราโชบายมาใช้ในการพัฒนาท้องถิน่นโดยร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในเขตพื้นที่จังหวัดสกลนครนครพนมและมุกดาหารอาทิการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับเศรษฐกิจฐานราก การพัฒนาหลักสูตรระยะสั้นเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตและการประกอบอาชีพในชุมชนท้องถิ่นเช่นหลักสูตรการผสมเทียมโคการวิจัยพัฒนานวัตรกรรมที่ได้มาตรฐานมีคุณภาพได้รับรางวัลระดับนานาชาติได้แก่รถเข็นสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์แบบมัลติฟังก์ชันเครื่องอบอเนกประสงค์พลังงานแสงอาทิตย์เคลื่อนที่ถ่ายทอดการใช้ประโยชน์สู่ชุมชนเกิดการพัฒนาอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่นอย่างยั่งยืน องคมนตรีเปิดโครงการสนับสนุนโรงพยาบาลชุมชนในมูลนิธิเทพรัตนเวชานุก <It> ูลภายใต้ศูนย์ประสานงานโดยแพทย์อาสามูลนิธิเทพรัตนเวชานุกูลที่จังหวัดนครราชสีมาวันนี้พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุกองคมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการสนับสนุนโรงพยาบาลชุมชนในมูลนิธิเทพรัตนเวชานุกูลโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ ภายใต้ศูนย์ประสานงานหน่วยแพทย์อาสามูล,ลนิธิเทพรั์เวชานุกูลที่โรงพยาบาลพระทองคําเฉลิมพระเกียรติ8 0พรรษาจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่มูล,ลนิธิเทพรั์เวชานุกูลให้การสนับสนุนในด้านการบริการสาธารณสุขทั้งเชิงรับและเชิงรุกตลอดจนบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีหน่วยแพทย์อาสามูล,ลนิธิเทพรั์เวชานุกูลส่วนกลางกรมการแพทย์ ขับเคลื่อนกิจกรรมออกหน่วยแพทย์เฉพาะทางให้แก่ประชาชนในพื้นที่ตลอดจนสนับสนุนทางวิชาการให้กับบุคลากรทางการแพทย์และเครือข่ายเพื่อเข้ารับการอบรมสาขาผู้สูงอายุสาขาพัฒนาการเด็กและสาขาทันตกรรมโอกาสนี้องคมนตรีได้มอบอุปกรณ์เครื่องช่วยคนพิการให้กับผู้ป่วย รับฟังการดําเนินงานของโรงพยาบาลพระทองคำและเยี่ยมชมกิจกรรมหน่วยแพทย์อาสามูล,ลนิธิเทพรัตเวชานุกูลสองสาขาประกอบด้วยสาขาโรคผิวหนังและสาขาการดูแลผู้สูงอายุองค์มนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์58จังหวัดนนทบุรี วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์58อําเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีเดิมชื่อโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์บางกรวยเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์58เมื่อเดือนมิถุนายน2566และเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์แห่งแรกในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10 สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการเปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึงมัธยมศึกษาปีที่6แบบสหศึกษาอยู่ประจำมีนักเรียน222คนครูและบุคลากรรวม12คนโรงเรียนจัดการสอนแบบบูรณาการเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญพร้อมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและการมีจิตสาธารณะ ควบคู่กับการส่งเสริมอาชีพเพื่อเป็นพื้นฐานการดำรงชีวิตพึ่งพาตนเองได้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการสืบสารรักษาต่อยอดการดำเนินง,งานของมูล,ลนิธิทรงดำรงตำแหน่งองค์พระบรมราชชูปถมพกเพื่อช่วยเหลือราษฎรโดยเฉพาะด้านการศึกษาทรงรับโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์9แห่งทั่วประเทศเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ เนื่องในโอกาสครบ60ปีวันพระราชทานกำเนิดมูลและนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์23สิงหาคม2566เพื่อมอบโอกาสทางการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนได้เรียนหนังสือและมีที่พักอาศัยโดยไม่เสียค่าใช้ใจ่าย มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเตรียมจัดการแสดงโขนตอนกุมภกรรดน้ำด้วยปี2566เป็นปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา71พรรษาและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา91พรรษา มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิาริิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงร่วมเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหาการุณาธิคุณด้วยการจัดแสดงโขนตอนกุมภกรรดน้ำยึดแนวบทละครเรื่องรามเกียรติ์ตามบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชจับตอนตั้งแต่หลังจากที่กุมภกรรธนทำศึกโมกขศัพท์กับพระลักษณ์แต่ไม่สำเร็จยังไม่สามารถสังหารพระลักษณ์ได้ จึงคิดหาวิธีทำกุลศึกนิมิตกายลงไปใต้น้ำทำพิธีทดน้ำนอนขวางแม่น้ำไว้เพื่อเกิดขวางกองทัพพระรามสำหรับขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปะชีพได้จัดการแสดงขนเพื่อการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมให้ประชาชนชาวไทยได้ชื่นชมความงดงามของศิลปะดั้งเดิมของไทยหลากหลายขแขนงในการแสดงขนซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิเดกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงส่งเสริมและทรงสนับสนุนการแสดงโขวนอย่างเอาพระาราชหฤทัยใส่ในทุกมิติเป็นการทำรงนาฏศิลป์อันทรงคุณค่าของชาติให้สืบทอดต่อไปการแสดงขนตอนกุมภกัรทดน้ำจะจัดขึ้นระหว่างวันที่5พฤศจิกาย,ยนถึงวันที่5ธันวาคม2566ณห,หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเปิดจำหน่ายบัตรแล้วตั้งแต่วันนี้ที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา